ห้อง,องเพิ่มยางห้องอยังไปยังไปแห้งเ,เลอองดยดาย,ดว,ยดว่านี้ฝกนะคยอยกินเขากินขา้าก <laughs> ินบบว่ตุยเจวเ สามทหารซื้อตัวไล่สองตัวสบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนนะว <c oughs> ันนี้กัยูเฮอร์ทุกคนเลยบม่ได้ไปทั้งเลิกเฮาการพัฒนาแต่ป้าและเอาโทรศัพท์ไปแปงทุกคนเลยพอดีไปก้านอึ้งเหมือน,นั้นกับโทรศัพท์เสียนะมันทึ้น้้ำเลยหน้าจอมันตายทุกคนเลยก็เลยเอาไปเปนหน้าจอและได้แล้วบัดน,นี้นะเอา,เอาไปแปงเมื่อวานนี้ ืัอนี้ยูเฮิร์นทุกคนว่าสีเอาอึ้งลงไปลงไปต้มซุยปูกินอยู่หน้าพาะนะ่อเนอะลงไปต้มซุเพิ่นกินอยู่หน้าพ,าดพาาอดิ่นบบได้อึ้งทุกคนเะยยูเฮิร์นเขาก็บโได้อึ้งนะอยู่บ้านนี่เขาเจ้าบบได้ทุกคนเลยอึ้นนะงเนอะเวโซห้อาออกไปเอาอยุตดาลแล้วพอได้กินนะทุกคนนะอันนี้มาน้อยครับทุกคนมาน้อยได้ไม่นะม,มาเทิกทั้งเม็ดห้าโตนี่นะว่าสีเลงว่าเอ็ดมาพันเล่นทุกคนเลยจะขึือหรือบอกคึอเลยเนเะงาเงอย,อยู่นะ ว่าเสีเอาไว้สักสามโตทุกคนเลยใตัวนี้เขาหมายเอาแล้วตัวนี้เขามาหมายว่าเสีเอาตัวล่ยนี่แหละยังหาซื้อเหาอยู่ทุกคนเลยหาตั้งซื้อเขาอยู่ยังบ่ได้ซื้อตั้งซื้อเขาอยู่สามทหารซื้อนี่ว่าจะเอาไว้สามโต้สามทหารซื้อตัวไล่สองโต้ไล่นี่มันมีสองแม้ทุกคนเลยมาอยู่เฮือนี้แม่หนึ่งกับห้าโตแม่นี้กับห้าโต้แต่ว่าสีให้คนเอาไปเลงจนมัด เอาเสียไว้แค่สามตัวนะทุกคนนาตัวนี้นี่คือกระเล่นคือกระหาะนี่นะหน้าตามันเอาไว้เห็ดมาพันนี่ตัวนี้ก็นี่ห้าตัวมู่นี้ก็ทุกคนเลยตัวนี้นี่มาเถิกตัวเดียวนเด้อมีแต่ตังามๆนะตัวไลาไล่ตังามๆนี่มาเถิกนี่ตัวเดียวทุกคนเลยแม่นี้มาสองเมรได้ลูกเมรละห้าตัว เชี่ยไปเฮื้ยคนเลงนะทุกคนพอาะเลยจะได้กับมาเอานะตัวนี้เขาไม้เอาแล้วตัวลายงามๆนะี่ไม้อลายตุยลุ่มตุนลุ่มตุนอยู่ทุกคนเนะลยกำลังคุยนี่แต่ตัวงามๆเลยนะมาหน่อยมาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาอึ้งลงไปต้มชุยปูกินก็นทุกคนเนะลยลงไปต้มชุบเหินกินอยู่หน้าพคนนะตัดผมไมมทุกคนเลย ออแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนๆนะจังน้อยเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งทุกคนเลยป้อดแบบมันล่มนะเมื่อวานนี้อยู่บ้านนะกุงไม้ฮักเป็นแถวอยู่แถวหน้าก็เจอพายุเฮาทุกคนในยโซงนี้นี่อยู่ด่านก็เฮ็ดอ้อแท้ๆฝนตกยาแล้วก็เฮ็ดบดอ้อนะชาวบ้านเขาได้เฮ็ดหลายเลยเมื่อวานนี้เขาเฮามาขายเฮ็ดบดกำลังอ้อและอยู่ด่านตอนนี้นะเฮากับบุท่านไปทุกคนเลยบ่ท่านขึ้นป่านะ เมื่อนี้นี่อากาศแดดเออแจ่มใสเลยทุกคนเลยแดดเออแจ้งกว้างเลยนะแลนคือสีลกนะเมื่อนี้นี่เอามาไปหาอะไรแลนยูตะดานนี่คือสีได้แลนนะี่จังน้อยไปหากินแลนน้ำในพันธ์พา,านิชย<อ>ื่อที่ว่าื้ออะไรอชื่อเตโดนโอ้ยพ่อเบิง้งเบิง้งพิได้ของแซบ่บมาเฮ็ดเฮ่ยปูกินนำ้ำอ้ยเอาเนี่ยแซบ่บลงมาต้มสุก,กินแล้วพิโรอึง้งเฮ็ดนอเลย์ยู่กันฝนตกว่านี่ Lôm hình hèn cái thiền mới đi lạnh tí Lạnh này mình phải lôm Tòa mình phú hụt mà hèn à đây Tập Đế này cũng đèn như càng đơn cho lôm mình phú á Lôm mà hình hèn mua ăn ấy. Đơn chứ phú Ờ ừ. Chuyện hạt Như còn mà phú hụt này Phú nồng xa nhưng phải lo áo phải lo Phú má cái thú mà đều chắc ngã máy mà chắc รวมพันหุ้มวงมนง,งสาขอดตูดมาลมสัตว์ปูดมาบาดเดียวมีได้หกในมันมากนะมาบาดเดียวเลยเจ้าทั้งบาดบาดเดียวเลยอู้อชูวยช่วยี้จ้องสาวฮะเห็นมีจ้องสาวน,นี่อันนี้อึ้งทีเอามาต้มกินวันนี้ทุกคนนี่มีแต่อึ้งแม่ไข่ทั้งหมดนะต้มอึ้งแม่ไข่กินแล้ววันนี้ อึงได้มาต่ป้าพราะ้วทุกคนไปการเอาหมูนั้นอึ้งอ่างอึ้งเผาดังได้บ่ดังไฟกับบ่เป็นหมนี่โอ้โมาี่พเมาดังไฟก็ทุกคนดังไฟต้มอ,อึง โ oh, อ,อ้ต้มเซอร์เบอร์มะขามอ้อนครับก,กินเมื่อนั้นยูดน่ด่านเหยปุ๊บตอนเย่าห้ามานเสานีกับปิงกี่ทีไม่ใช่โต๊ะยูดหลูดละทะเลกอกกลิก่นขีน้มอนเมื่อนั้นนะพูดหละห้าโต๊ะไรู้หกโต๊ะอย่างเงยไม่ได้เมือนลายเลยขี้มนนปน้เอาไปน้ำเดียวไปการอึงเมื่อนั้น ต้มน้ำสีโลก้อนทุกคนเลยโลเอายางมันออกยางอื่งออกพอดีสองสี่หกแปดสิบพอดีสิบสองตอีกปุ้อึงสิบสองตอึงไข่พอโดดมาเป็นดินเพ่งเหมือนปุ๊บมันคือวรไหลค้นเอาแต่ละปีอางอีอางอีทำ ไม่ละลูกผูกัไม่ลูเธอบอกผูกกับมเนท่านเคยลงก็อดเมยเด็มันจืได้เ็กอยูสูล่เมือกทุกคนกามันจืดพเจ้าได้ผูกเชือเลยจบผูายอนีว่าพูิเมังอยับไปยับไปอนี้น ห้องเพิ่มยางห้องเับไปยังไปแท่้งไก่ให้บ่นี่ถึงโลอมืกมานอนทุกคนเลยยางอึ้งขึ้นบังพวกป่อยเชียแล้วพกขยอกตูขยอกตูขยอกตูยี่กงป่งยี่กงยี่กระอู้ฮตุ๊กเชื่วเดี๋ยวนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้หลายเลยพูด

นคไเอ้าวเบอร์มะขามอ่อนไปเชื่อก้อนทุกคนเลยนี่เบอร์ไม้ก็บกำลังป้องนะกำลังป้องเขียวงามเลยฝนตกลงมาห้ามกันซุ้มเย็นเลยแบบนี้นะได้เลยทุกคนเลยเบอร์มะขามอ่อนครับ โอ้โเนี่ยมาตองเป็นดกเลยทุกคนเลยเนาะดกจนงากล้องนะมาตองเลยว่ามาอันมะกะท้อนทุกคนเลยมักตองมะกะท้อนเป็นดกพี่ลึกนะมือเธออยู่ดีกว่าอยู่ละดีกว่าอยู่ละเขาล่ำเลยบ่นคนคำ มองอยู่คุณแห้งรูยแล้วน้ำฝนแล้วทุกคนเ๋ยวอึ้งล้กมันไม่วัดไม่รัดเดียวอยเป็นเดีกเรมองอยู่มอดดามอดดาแดงดูแก่เลื่อดูวนวันเ้าตัวดามึงพ่อเนื้อแล้วก็ดูเ้าุ้มตุ่มตุอยู่กไปว่าฟ้าเศ้ายันน้มเอาไปก็ดเชร้าเลยูม แห้งลดิดไอวานนี้ยูบังกรเทิง์ยูบั้นม่มีแห้งมั้งน่าจะยากระชอแฟรย์นะเพื่อนเออหมูมีเยอะมากเออมูมโคตรูแ,แก้งรุ่นลานหมูกระตูเป็นหายเลยยังี้นะยอันนี้อยาจดีดีชอง จากแลกชิลเลยจะบอนอันยุมันอี่แหละบนมีอันยุมันเนาะเอออย่าดีใช่สองพันสิบหกุสองพันสิบกมันเหมือนยุใหญ่เลยสลดเลยอนี่ก็สองพันสิบสี่สห้าสิบหกปีนาปีื้อปีน้าปีนึงจะลงท้องชู้เฮ้อเฮ็ดโรดนี่เพื่อกินเทอร์ลมิตได้นยาห้าตุ๊กท้องเราห้าประกัน ơ vào mà hơn, hơn. Báo là lính hàm lắm chị đôi <laughs> เนี่ยไปได้ส like the ิ like ้นกวันอีสูงสิาล่โจเซนโจเซนฮาจงเลมนับครูอยู่ว่าเสียงเยูาเดี๋ยวนี้เนี่ยังจกเล่มยงเอับั้งโตครัายังชิเล่มยังชิแล้วก็ชิเอมันอ้อก้อนในเล่มนึ่งยังชิน่เ นี่ยองนี้กระตะนี้ทั้งตัวอยังจิบแขวออกหมดแล้วเอาละแค่ได้เรือในช่วงในวนต้มอึงเขาก็คเยาจะเปื่อยแลวทุกคนยต้มใส่ใบบักขามออนครับเอาเอาเบอร์มาเขือเชื่อมัากเลยเป็นตะกินอยู่บรนุปุ๊เอาเบอร์มะเขือเชื่คือต้มไกลเนี่ยนะ มี่เมนแนวติรตัตัวนี้ไปหาว่านักทั้งฝรีนนท์บ้านสังแก้วมีสังแก้วกับพอดวานักทางฝดีมืดยิงแดงหอดปูขดไปเพลินบ้านากทังเอามืดขอสือป้อนมืดขอยาวไปไปโทมดข้งบนเห็นมั้แม่แม่จองกับน้องโผโทโทมดประเทศเล่าเลย เลขสูงเลยบักใจบักหอบอยู่เมืองไม่ใช่ปวดท้องนี่เลยลูกมันก็ยั่งหลานมานะันจ้องเสียตายแล้วก็โตดุชาวบ้านอันนี้เล่นหางกูนั่นเป็นเรื่องขี้โซ่ยู่ไปปุ๊บบ่ได้มันมีคับมีงามบอกยาว่าได้เล่นหางกูแล้วขี้โซ่เลยเสือเขาหลงังหมาสามโตปองหมาพานนั่นเด้อปองมาเม่นนี่เล่นแบบเรียกว่า ข้าหมูอย่างนัเนไปเชหาวุดวุดมาข้าเพิ่ดข้าทางน้ามัานก,กินอึ่งยผัดควา,าเข้าวทาเพาเดึงหา,ง,า,นนมางมันั่นั้นไข่คือนึ่ือนซ่บไตรไข่เฮนือนึงน,นิดครับคนไข่ล้วอืมไข่เฮ่ย่ หลายปีมาตัไปนั้นบี้พุ่มก้างขึ้นนะเรื่องจะล้นอยี่แล้วอุ้มนะพีน้อยนะรู้ไมได้แม่ยิ่งเาได้มันอย่างน้อยทำปุ่มมือทำทรงนี้มาชั่ววัยคนไปแล้วมันก็ดม้วนเลยแมวตัวชุ่มมิดเด็ดชุกเลยทุกคนเลยต้มมึอแล้วยังได้ปลาเนางอมันแล้วนนแล มันมามาันปตายตายแดดไว้ต้มอ,อึ้งต้มอ,อึ้งเน,น,น่แล้วละต้มอ,อึ้งครับทุกคนนี่ต้มอึ้งไม่ไข่ทุกคนเออน,น้อคักเลยปูเพิ่จะปีงป่ายทุกคน ป่าเพิ่นเอาอยู่ในหนองซาแห้งคักใบปู้หนองซาเนอะไม่สาบุกควายจังวะเอาหุ่นมดป่านเคืลอละมดป่าเรียกยังว่าจิบปลายนะฮะมากินข้าวก็มาน,นี้ทุกคน,นต<ร>้มอ,อึงก้นบบานน้ำเนอะต้มอึงใส่ใบมะขามอ่อนขดไผ่ต่างประเทศกินข้าวน้ำลาดน้ำปูเด้อโอ้เอฟซี C, ปูลายได้เอฟซี F C, ปูลายเป็นนะ กินเขากินเขาเอเเขาหูเอเเขาหูเท่านี่ก็พ่อแล้วฮ้อนเลยหนุ่มก็แพ้แล้วใส่ยืะไม่ไข่เนี่ๆๆคือบเลิดมีแต่เลอะตัวไม่ไข้ไว้ผัดเห็นไม่ไข่ตัวดีมเยทนี้คือต่าง ตัวผูตัวผู้ก็แสพปผู้นดีตัวนี้แม่ไข่นางหันได้เมตรบอกไม่ขามาได้จ้ะอื้ขอมขมท่ีน,นอ,อท่านกินเม,ม,มากินเนื้อคเน้อบุอ้มอ่ก็มาตะเบากมเคยอนันใช่ไหมกเคยกินแล้วเมาเนาะอื้อก้าวตะเก้าเขามาเบืองเื้อือ้งิ

น้ำส้มนี่นะโนกบเจียตัวนี้แ่บพวเจ้าพริกดิบกินบ้าวะตุยเจียวต่อืงจับเจียวจับแสบแล้วแคนเสีย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้ก็บ่ม,มี่พิเลรลร่าเอาอึ้งลงมาต้มชุ่มปูกินนะ,นะกินอิ่มแล้วกินอนิ่มแล้วนอน,นอนเรื่องลืออยู่เมาอึ้งเมาอึ้งแล้วเพะวะ่อสำหรับคลิปนี้กับสีฟ้าก็ะจำนี้ทุกคนบ่มมีพิเลลล่า,รากัขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามครับบังคับส้มนะโอเคพบกันวีดีโอหน้าไปก่อนบายบาย